คุณผู้ฟังหยิบเพลงเมื่อสักครู่นี้มาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ทำไมหยิบ คือแน่นอนว่าคุณอิงไปจีนเนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็มาช่วงคุณดิ่งวรวีบูวนิชเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็มาเราก็เปิดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ฟรานซิสยิปใครจะจำไม่ได้ฟรานซิสยิปขึ้นมาดังในเมืองไทยปีนั้นปีอะไรรู้ไหมคุณที่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ออกฉาย 2523 ตลกไหมคุณ 2523 ตลกอะไรคุณวาดตลกสิคุณ 2523 คือ 66/23 นโยบายที่เปลี่ยน ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์พกคพคทใดๆก็ตามวางอาวุธ กลายเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหนึ่งในนั้นคือคุณพี่อ้วนสหายอ้วนของเรานี่แหละสหายใหญ่นี่แหละนะเขามีชื่อ nickname เรียกนะเดี๋ยว code name ผิดก็ไม่ได้ว่ากันนะเราก็เรียกคุณพี่อ้วนไปไม่ได้สนิทรู้จักกันส่วนตัวนะตีซี้ไปกันเอง ก็เป็นหนึ่งใน ความโอบรับของคนไทย คุณ ไม่ใช่แค่ คอมมิวนิสต์วางอาวุธแล้วกลายเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เติบโตขึ้นมากลายเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพอไหมสำหรับประเทศไทย พอไหมสำหรับความโอบรับ และให้โอกาสผู้คนพอไหม ไม่พอใช่ไหมไม่พอย้อนกลับไป ยุคเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ โอ้ใครดังคุณ โจเหวินฟ้าใช่ไหมโจเหวินฟ้าติงลี่ป่ะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นี่ติงลี่ไหม โจเหวินฟ้าตอนหลังกลายเป็นสุดยอดดาราระดับโลกเช่นกันคือเขาก็เติบโตไปบนซอฟต์พาวเวอร์ของ ฮ่องกงฮ่องกงพูดฮ่องกงแล้วเจออะไรเจอ 99 ปีฮ่องกงคืนให้กับจีนเนาะแต่โตขึ้นมาบนวัฒนธรรมอารยธรรมตะวันตก ดังนั้น1ประเทศ2ระบบพูดทำไมกลับไปที่สงครามฝิ่นไง สงครามฝิ่นอังกฤษสงครามฝิ่นกับจีนสุดท้ายได้จีนได้อะไรได้เกาะฮ่องกง99 ปีจนสุดท้ายคืนเกาะฮ่องกงก็มา ตามที่เราก็เล่าไปหลายครั้งแต่ไปตรงนั้นทำไมแต่ไปตรงนั้นเพราะว่าขณะที่เกิดสงครามฝิ่นย้อนกลับไปเป็นร้อยปีสงครามฝิ่นคาบเกี่ยวมาที่เมืองไทยคุณ เกิดแก๊งจีนเทาขึ้นในเมืองไทยที่ใช้คำว่าจีนเทายุคนั้นไม่มีคำนี้นะคุณนะ คำนี้อยู่ในยุคนี้แต่เอาไปเปรียบเทียบให้เห็นชัดจีนเทายุคนั้นคืออะไร คือจีนที่ต่อต้านแมนจูฟื้นฟูฮั่นเชื่อมโยงกลับไปที่แมนจูเลยคุณคือสงครามฝิ่นก็ใช่ยุคแมนจูเนาะยุคแมนจูคือยุคซูสีไทเฮาเนาะแต่ซูสีไทเฮาในยุค The Last Emperor คือหลังจากนั้นก็เกิดกษัตริย์ปูยีเป็นหลานซูสีไทเฮาจริงๆย้อนกลับไปก่อนซูสีไทเฮาเป็นอะไรราชวงศ์แมนจูโกนหัวใส่ผมเปียนุ คืออะไรคือปีพ.ศ. 2187 เก่งไหมคุณว่าทำไมจะต้องจำปีพ.ศ. ได้เพราะอะไรจะเทียบกลับมาที่เมืองไทยคือยุคอยุธยา พระเจ้าปราสาททองคุณ คือเชื่อมโยงกลับมาที่อยุธยา แล้วก็เกิดต่อต้านแมนจูฟื้นฟูฮั่น นะมีขบวนการจีนเกิดขึ้นคือขบวนการที่ชาวฮั่นจะต่อต้านแมนจูอย่างที่บอกนะเป็นมอตโต้อยู่ในหนังจีนอ่ะ ทีนี้แล้วไปเกี่ยวอะไรกับจีนเทา มันก็มีการอพยพค้าขายกันคืออยุธยาเป็นหม้อหลอมจริงๆเป็นมาตั้งแต่สุโขทัยประเทศไทยเป็นหม้อหลอมอารยธรรมทุกคนค้าขายกันอุตลุด กลับมายุคต้นรัตนโกสินทร์ดีกว่าคุณผู้ฟังคือเมื่อกี้แตะไปแล้วว่าแมนจูคือยุคพระเจ้าปราสาททองก็มีการค้าขายคนจีนอะไรไม่ต้องงงคุณผู้ฟังอยุธยาค้าขายอยู่แล้ว กลับมาที่เมืองไทยเมืองไทยก็อยุธยาล่มแล้วใช่ไหม พม่าบุกใช่ไหมเอาเผาเมืองคนไทยเผาบ้างพม่าเผาบ้างสนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่นี่มันไม่สนุกนะคุณนะแต่เราเปรียบเทียบให้รู้ว่า โจรผู้ร้ายมันก็เต็มเมืองอ่ะโจรพม่าโจรไทยอ่ะคุณจะบอกว่ามีแต่โจรพม่าไม่ได้หรอกคนไทยก็คง ขโมยของกันด้วยอันนี้ประวัติศาสตร์ก็บันทึกมันก็หลายแง่หลายมุมอ่ะมันมีความ dynamic อยู่ในเหตุการณ์ ขณะเดียวกัน เกิดพระเจ้าตากแล้วก็เกิดราชวงศ์จักรีต้นกรุงรัตนโกสินทร์ คาบเกี่ยวมาร1ร2ร3ร3ก็คือขออนุญาตใช้คำปกตินะครับลูกชายคนโตของร2ซึ่งเอาหลักอาจจะไม่ได้เกิดจากพระราชินีคือไม่ได้เกิดจากมเหสีไม่ได้เกิดจากพระราชินีนั้นความสมควรทางการสืบสายโลหิตสืบราชบัลลังก์ก็ควรจะตกอยู่กับร4แต่ว่าร4ไปบวชร3เป็นพี่คนโตเป็นเจ้าสัวค้าขายกับเมืองจีนคนจะค้าขายชนิดเก็บได้เงินถุงแดง เต็มพระคลังข้างที่ พระคลังข้างที่ก็เก็บใส่ถุงแดงเอาไว้ข้างที่อ่ะคุณก็เป็นพระคลังข้างที่ร3เป็นนักค้าขายเป็นเจ้าสัวต้องมองเห็นสิต้องเห็นตลาดต้องเห็นสายพานการผลิตต้องเห็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน และแน่นอนว่าต้องเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจีนก็เข้ามาในเมืองไทยซึ่งเข้ามาตลอด และเข้ามาในเมืองไทยไม่ได้มีแต่จีนธรรมดาค้าขายธรรมดามีจีนเทาจีนเทาตอนนั้นเกิดขบวนการที่เรียกว่า ตั้วเหี่ย ตั้วเหี่ย พี่ใหญ่อะตั้วเหียตั้วเหีย ตั้วเหียเป็นที่มาของอะไร เป็นที่มาของอั้งยี่ซึ่งเป็นกฎหมายที่จะถูกนำไปใช้เพื่อจะปราบสวสายน้ำเงินตอนนี้ อั้งยี่ซ่องโจร ไปแตะอยู่ที่ร3เลยย้อนกลับไปมากพอไหมคุณผู้ฟังคือที่ย้อนไปถึงยุคพระเจ้าปราสาททองก็ต่อต้านเป็นจึงฟื้นฟูฮั่นนะไม่ต้องไหวจะเคลียร์นานไปเอามาจับความร3ก่อนนะ นี่ก็แบบผูกเดี๋ยวจะผูกไปกับโควิด -19 อะไรกันอุตลุดนะผูกเรื่องแต่ให้เห็นว่ามันคือ dynamic ที่ไม่ได้เป็นเส้นตรงคุณเรามองจาก top view ลงไปเราเห็นตั้วเหี่ยแล้ว ขบวนการจีนตอนนั้นค้าขายอะไรขายฝิ่นคุณฝิ่นเป็นหนึ่งในสินค้าซึ่งก็เชื่อมไปกับเรื่องราวของสงครามฝิ่นด้วยก็ขายฝิ่นฝิ่นก็งอกเงยเบ่งบานแล้วขายอะไรอีกขายอาวุธตอนยุคร3ก็อย่างที่บอกการเมืองภายในเรามีเรื่องร3ร4แต่สุดท้ายร3ก็ มอบมงกุฎ ให้กับคิงมงกุฎคือร.4เราแตะไปแล้วที่วัดนานนอง ก็บอกแล้วว่าเป็นสัญญาที่ร.3ก็ส่งบัลลังก์ให้กับร.4ถึงแม้จะมีลูกหลานท่านก็ไม่ได้ตั้ง พระราชินีนะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมีลูกขึ้นมาจะกลายเป็นในหลวงอ่ะดังนั้น ท่านก็ยกราชบัลลังก์คืนให้กับน้อง อันนี้เป็นความ เท่ไม่รู้จะเท่ยังไงคุณเพราะฉะนั้นสายของร.3ก็เติบโตขึ้นมาเป็นราชินิกูลก็ว่าไปนะคุณนะเอาล่ะอาจจะมีวังหน้าอะไรเจือสมไปร.4ร.5มาหยุดวังหน้ากันในยุคร.5เราแตะไปที่เรื่องนี้ก่อนโฟกัสไปที่เรื่องตั้วเหี่ยในยุคร.3เบ่งบานคุณผู้ฟังเอาซอฟต์พาวเวอร์เติมเข้าไปหน่อยไหมหนังใน Netflix ขอแนะนำแมนสวงแมนสวงเนี่ยเป็นหนังไทยนะคุณนะที่เขา เขียนเรื่องแต่ง นิยายลงไปบนเรื่องจริงแต่เรื่องจริงเนี่ยเจือสมเป็นประวัติศาสตร์หน่อยๆเวลาดูแล้วต้องแยกออกก่อนว่านี่ไม่ใช่สารคดีประวัติศาสตร์นี่คือหนังที่เขียนเป็นนิยายแต่ว่าเขาใส่เรื่องจริงลงไปคือเขามีขบวนการตั้วเหี่ยอยู่ในยุคนั้น แล้วหนังพูดอะไรหนังพูดถึงบาร์ลับเพื่อจะเจือสมไปกับเด็กสมัยใหม่เพื่อให้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอย่างนี้เนาะมีบาร์ลับชื่อแมนสวงและในบาร์ลับก็จะมี รำเริมไทยอารยธรรมเบิกบานจริงๆยุคร.3อารยธรรม ดนตรีอาจจะไม่เบิกบานนักเพราะท่านเน้นค้าขายแต่ก็มีการนำเข้า เครื่องดนตรีอะไรใหม่ๆจากการค้าขายไงคุณการค้าขายไอ้ซอฟต์พาวเวอร์อารยธรรมดนตรีกลองเกลิกอะไรก็เริ่มเข้ามานะ และขณะเดียวกันหนังเนี่ยเขาใส่บาร์ลับลงไปคือแมนสวงเป็นขบวนการตั้วเหี่ยอยู่เบื้องหลังแล้วค้าอาวุธ ไม่ได้แตะไปที่ฝิ่นมากนักแต่แตะมีแตะด้วยแต่ว่าแตะไปที่เรื่องการค้าอาวุธและความไม่มั่นคง ภายในแต่สุดท้ายความไม่มั่นคงภายในก็เปลี่ยนไปก็มีพระราชวงศ์ชั้นสูงถูกทุบด้วยท่อนจันทร์เป็นคนสุดท้ายไปเกี่ยวเรื่องกับ LGBTQ ด้วยท่านก็เป็นผู้ใหญ่ผู้โตในยุคนั้นแล้วก็มีการสะสมอาวุธสุดท้ายท่านถูกทุบด้วยท่อนจันทร์คือทุบด้วยท่อนจันทร์ความที่คดีประวัติศาสตร์บันทึกว่ามันมีเรื่องละครนอกละครในท่านก็สร้างการละครแต่การละครยุคนั้นในยุคร.3ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนมากมายนักอย่างที่เราทราบแล้วว่าคุณว่า เป็นยุคค้าขายอ่ะทีนี้ท่านเองก็ทำละคร นอกซึ่งต้องเอาผู้ชายเล่นแล้วท่านก็ออกจากบ้านไปอยู่กับนางละครที่เป็นผู้ชายอ่ะแล้วขึ้นศาลกันว่าโอ้ยมีทำภาษาเขาเรียกกุยกุยอะไรไม่รู้แปลว่าทำอสุจิเคลื่อนโดยที่ไม่ได้ร่วมเพศทางเวชมรรคกับคุณเวชมรรคเวทอ่ะแปลว่าไม่ได้ร่วมเพศทางตะวันนะคือนี่มันอยู่ในปูมกฎหมายประวัติศาสตร์กฎหมายเนาะสุดท้ายท่านนั้นถูกทุบที่ท่อนจันทร์เป็นคนสุดท้ายและท่านร้องออกมาจากถุงแดงตอนที่ราชมันทุบหัวแล้วคอไม่หักอ่ะ ก็บอกว่าสอนแล้วไม่รู้จักจำ เพราะราชมันก็ต้องทุบนายตัวเองอย่างเงี้ยอันนี้เล่าในประวัติศาสตร์เป็นปูมเล่าไปแล้วเนาะ แต่เราแตะไปที่เรื่องตั้วเหี่ยเพราะว่าตั้วเหี่ยกลายเป็นอั้งยี่ เติบโตขึ้นมาปราบกันเติบโตกันไทยปราบ จีนเทา ตั้งแต่ยุคร3ร4นะไปจนถึงร5เข้มข้นมากคุณเกิดศาลเพื่อจะชำระคดีจีนนะคุณ คือคิดดูว่าศาลต้องมีศาลเฉพาะศาลเฉพาะหมายถึงศาลชำระคดีจีนน่ะแปลว่าคือพี่น้องจีนที่เข้ามาตอนนั้น ไม่ต่างกับตอนนี้ที่หลายชาติชาติพันธุ์ต่างๆหลายชาติทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มาอยู่รวมกันแน่นอนว่าในประเทศไทยมันเกิดชุมชนชาวจีนสำเพ็งเยาวราชก็เกิดขึ้นมาตามท้องเรื่องนี้แล้วคุณอาจจะย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกย้อนกลับไปอยุธยากุดีจีนกดีจีนอยู่แถวคลองสานอันนี้ก็ย้อนกลับไปพี่น้องต่างแดนเข้ามารวมกันแล้วก็อยู่รวมกันเหมือนกันสำเพ็งเป็นพี่น้องจีนนี้เนาะทีนี้ จริงๆเรื่องราวเนี่ยมันก็ดำเนินไปพี่น้องจีนเขาก็จีนใช่ไหมเขาก็จะส่งเงินกลับบ้านเมืองจีนก็จะเกิดพวก แม้จะใช้คำว่ามาเฟียไม่ผิดหรอกคุณก็มาเฟียจีนส่งเงินอะไรกัน โพยกวนโอ้มันมีเรื่องราวยาวเหยียด เอาแตะไปที่ตั้วเหี่ยก่อนเพื่อจะมาพูดถึงอั้งยี่ ในยุคร.5จะต้องชำระคดีจีนร.5ครองราชย์ก็ยาวนานนะขึ้นมาจนถึงร.6ที่ร.6เนี่ยตอนที่ขึ้นเนี่ยอยู่อังกฤษ อยู่ที่อังกฤษแล้วไปเรียนที่อังกฤษก็ไปตั้งแต่อายุ15แล้วก็กลับมาตอนอายุสัก20กว่าคือไปเรียนอยู่หลายปีจน20กว่าก็ในหลวงร.5ก็รับร.6กลับมาคือบอกว่ากลับมาเถอะก็กลับมาระหว่างนั้นก็ไปเล่นละครละเมงตอนร.5ไปเยี่ยมอะไรก็มีนะเป็นเล่นละครในอะไรให้ในหลวงดู ทรงขำกันใหญ่อะไรแบบนี้นะนี่กลับมาว่า อายุ30เป็นในหลวงตอนร.6และอายุ45ท่านสวรรคต เลยจำได้ว่า15 15 15เนาะ ดังนั้นเนี่ยในยุค15ปีท่านก็พัฒนาต่อยอดงานของในหลวงรัชกาลที่5งานจีนเทาเนี่ยจีนเทาที่เรียกตามภาษาสมัยนี้นะคุณนะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยังต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะคุณนะถึงแม้ว่าเป็นยุคที่เจริญในการหล่อหลอมอารยธรรมและวัฒนธรรมใดๆเพราะร.6ท่านเก่งเรื่องอารยธรรมวัฒนธรรมท่านเป็นนักเขียนท่านเป็นนักซอฟต์พาวเวอร์เป็นสุดยอดเป็นนักเขียนที่โต้กับปราชญ์ตอนนั้นได้ท่านก็เป็นปราชญ์เป็นนักเรียนอังกฤษเนี่ยที่ทราบกัน แต่เรื่องนี้เชื่อมโยงไปถึงร.7ร.7เปลี่ยนแปลงการปกครองยังไม่จบในเรื่องจีนเทาเรื่องอั้งยี่ตั้วเหี่ยไม่จบคุณ ไปจนถึงยุคร.8ในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่8เสด็จสำเพ็ง และนั่นเองคือสัญลักษณ์สัญญา การโอบรับพี่น้องคนจีน เอาไว้จริงๆมันเกิดการหล่อหลอมขึ้นมาแล้วคุณคือหล่อหลอมมาตลอดตั้งแต่อยุธยาสุโขทัยไทยจีนในหล่อหลอมกันหมายถึงว่าแต่งงานกัน เป็นพี่เป็นน้องกันยาวนานยาวเหยียดแต่ถ้าจะบอกว่ามีหมุดที่จะเป็นจุดติ๊ก เอาปากกาแดงมาวง ก็ต้องวงกันตรงร.8เพราะท่านเสด็จสำเพ็งคือท่านก็ครองราชย์อยู่ไม่นานเพราะว่ามีเหตุ ให้เกิดขึ้นอย่างที่เราทราบนะท่านสวรรคต แต่แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือการเสด็จสำเพ็งเพราะมันมีความขัดแย้งของคนไทยกับคนจีนอย่างหนักหน่วงซึ่งเชื่อมโยงมาตั้งแต่ยุคร.3อย่างที่เล่า พอการโอบรับ พี่น้องคนจีน คือในหลวงร.8ท่านเสด็จสำเพ็งร.8ท่านก็แน่นอนขอใช้คำง่ายๆท่านก็เป็นพี่ร.9ใช่ไหมคุณผู้ฟังแล้วขึ้นถึงยุคร.9ความสงบของไทยจีนที่ในลักษณะของตั้วเหี่ยหรืออั้งยี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาระดับใหญ่ๆแล้วล่ะแต่มันไปมีโรคแทรกคือลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นคือ ไฮไลท์ของยุคร.9ท่านปราบคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ที่ต้องปราบเพราะอะไรก็มีผู้ก่อการร้ายอย่างที่เกิดขึ้นไงมันเป็นการปะทะกันของแนวความคิดประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยไปตั้งแต่ยุคร.7ในหลวงร.9โตขึ้นในตะวันตกในสวิตเซอร์แลนด์ท่านก็ศึกษาการปกครอง ท่านก็ รู้ แจ้งเข้าใจเข้าถึงพัฒนาจนสุดท้าย โลกก็พลิกกลับในยุคปี 2518 ก็คือเชื่อมโยง เฮนรี่คิสซิงเจอร์ยุคนิกสันไปกับจีนการทูตปิงปองแล้วกลับด้านอเมริกาก็เลยไปโฟกัสกับโซเวียตจนกระทั่งปี 1991 โซเวียตล่มสลายก็กลายเป็นรัสเซียและเกิดสงครามยูเครนเมื่อ3ปีที่แล้วมานี้ get ไหมคุณแต่แล้วผมก็เล่าไปซะเนาะ หลายร้อยปีผ่านไป จับความตรงอั้งยี่ ถ้าปักหมุดง่ายๆคือหมุดร.3ปักหมุดง่ายๆตอนจบคือหมุดร.8แต่ว่ายังต้องใช้กฎหมายนี้ต่อไป ตั้วเหี่ยกฎหมายนั้นยังเดินหน้ามาตราบเท่าทุกวันนี้ ที่มาตั้งแต่